ฮัลโหลไม่แนมอิซาลาวินสันน้อยไม่แนมอิสเฟิร์สไอแอม19ปีโอและไอเกตจูเวนต์เทิลจากชานาวิธทยาโฮมสคูลไอศตาดีอินเดอะแฟกัลทีออฟโซเซอร์เอิร์นแอนด์โลเคอล์ดีเวลลอฟเมิร์นเมเจอร์ลิงอินพอลิทิเคิลไซต์เอิร์นแอดพิบูลส่งคำราชพัฒน์ยูนิฟอร์ซิตี้อินไม่ฟีไทยไอไลท์ทูเทิลเทิลแอนด์เฮลวิด Work at home and what I love is doing work that I am passionate about. Today I would to introduce bottle sorting for recycle. Thank you. <m uch ing>